ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูการปลูกฟักทอง โดยทำเป็นซุ้มนะครับ เป็นยังไงมาดูนะครับ อันนี้ก็คือซุ้มฟักทองนะครับ ใช้พื้นที่ประมาณ 4 ตารางเมตร โดยเอาไม้ไผ่นะครับ เอามาพาดเป็นซุ้มนะครับพาดลักษณะ พาดเป็นพีระมิดนะครับเป็นซุ้ม ฐานของซุ้มประมาณ 3 เมตรนะฮะ3 เมตรถึง 4 เมตร ฐานแล้วก็ เอายางรถยนต์ จะทำเป็นกระถางหรือใช้กระถางอย่างอื่นก็ได้นะฮะ ปลูกในกระถางผมก็ วางกระถางโดยรอบนะครับ เป็นวงกลม อันนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมประมาณ 4 เมตร 3 เมตรถึง 4 เมตรนะฮะ3 เมตรถึง 4 เมตร ก็จะใช้ยางรถยนต์วางเป็นวงกลม โดยรอบนะฮะ แล้วก็เอา ทำเป็นซุ้มไม้ไผ่ขึ้นมาพาดเป็นทรงพีระมิดนะฮะ แล้วก็เอาเม็ดฟักทอง เราอาจจะเพาะในถาดเพาะก่อน เพื่อ เปอร์เซ็นต์การงอก 100%แล้วค่อยเอามาลงก็ได้ หรือจะเอาเมล็ด เอามาปลูกประมาณ 3-4 เมล็ดนะฮะ ต่อกระถาง ในกระถางก็ แต่ถ้าจะดีก็ปรุงดินก่อน เอาปุ๋ยหมักชีวภาพ แล้วก็ดินร่วนนะผสมกัน ประมาณดิน2ส่วนปุ๋ยหมักชีวภาพ1ส่วนนะฮะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เอามาใส่ในกระถาง หลังจากปลูกนะครับ ก็ทำให้เราช่วย ทำให้ ฟักทองเลื้อยขึ้นซุ้มนะ แล้วก็จัดยอดของมันให้มันเลื้อยขึ้นซุ้ม อันนี้ปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับตัวนี้ ข้อดีของการทำ ซุ้มให้ฟักทองลักษณะนี้นะครับก็คือ เราจะ บริหารจัดการพื้นที่นะฮะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือประหยัดเนื้อที่ จากที่เราปลูก ประมาณ6หลุมเนี่ย อาจจะใช้พื้นที่ประมาณ 16 ตารางเมตรนะ แล้วก็ประหยัดมาใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ใช้เพียงประมาณ4ตารางเมตร ใช้ประมาณ4 ถึง 6 ตารางเมตรนะฮะ ก็ประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลย ฟักทองก็จะเลื้อยขึ้นซุ้มขึ้นไปข้างบนนะครับแทนที่มันจะเลื้อย ออกมาบริเวณโดยรอบ แล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นซุ้มขึ้นไปข้างบน เราก็สามารถที่จะทำซุ้มได้หลายซุ้มนะครับ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราปลูกตามพื้นมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ เลื้อยไปเรื่อยๆ การดูแลความสะอาดต่างๆ มันก็ การบริหารจัดการก็จะลำบาก แต่ถ้าเราจัดซุ้มให้มันนะฮะ ก็จะเลื้อยขึ้นซุ้มนะครับ เลื้อยขึ้นซุ้มก็ข้อดีก็คือการจัดการ การดูแลนะครับ หลังจากที่เราปลูก เวลาออกดอกนะครับ เวลา ออกดอก จะเห็นว่ามีผึ้งมีแมลงนะครับ มาช่วยในการผสมเกสร นะมีมดนะมีมด ดูนะครับ มีมด มีผึ้งมีแมลงมาช่วยในการผสมเกสร ถ้าเราอยากจะให้มันได้ประสิทธิภาพ 100% นะครับ แล้วก็ เอาดอกเกสรตัวผู้นะครับ มาช่วยผสม อันนี้คือดอกเกสร ดอกเกสรตัวผู้นะครับ แล้วก็เด็ดนะครับ เด็ดแล้วก็ นำมาช่วยผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวเราก็แกะ เดี๋ยว ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอามาเขี่ยนะครับ เอามาเขี่ยใส่ใน ดอกตัวเมียนะครับ เอามาเขี่ย มันจะเป็นการช่วยแมลงครับ ทำลักษณะเราเป็นแมลง แล้วก็มาเขี่ยใส่ใน เกสรตัวเมีย ครับ นี่ก็คือเกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้โฟกัส เกสรตัวผู้นะครับ มาเขี่ยใส่ในเกสรตัวเมียเดี๋ยว ทำให้ดู อันนี้เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาแตะๆนะครับ ก็เป็นการช่วยแมลงช่วย ลม โดยธรรมชาติมันจะมีพวกมดพวกแมลงนะฮะ มันมดเต็มนะ มันจะมาไต่มันจะไปจับ ดอกตัวผู้แล้วมา จับ ดอกตัวเมีย บริเวณเกสรตัวเมียนะครับ มันก็ช่วยทำให้การผสมมันติด เปอร์เซ็นต์การติดเยอะมากขึ้น ข้อดีของการทำซุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยทำเป็นซุ้มเป็น นั่งพักผ่อนได้นะครับทำเป็นซุ้มกาแฟก็ได้ ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ลักษณะซุ้ม ก็ทำเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าแล้วก็เอาโต๊ะกาแฟโต๊ะเล็กๆมานั่งพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ลูกที่ผสมเรียบร้อยนะครับเนี่ยได้ประมาณสัก1 เดือนแล้ว ติดแล้วนะครับ อ๋อ ลูกนี้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ โต มันจะโตเร็วมากเลยนะ สังเกตดูครับ ลูกที่ผสมติดแล้ว แล้วก็มานั่งชมข้างล่าง อันนี้อยู่ภายในซุ้มนะครับ อยู่ภายในซุ้ม นี่ลูกที่ติดแล้วนะครับ นี่เปอร์เซ็นต์การติดจะเยอะมาก ถ้าเราช่วยในการผสมเกสร อันนี้ก็คือดอกตัวเมียนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้ว เขี่ยเอาเกสรตัวผู้มาเขี่ยใส่นะครับ โดยธรรมชาติก็จะมีแมลงอยู่นะครับ แมลงก็จะช่วยในการผสมเกสร จะบินไปตอมดอกตัวผู้แล้วบินไปตอมดอกตัวเมีย มันสีเหลืองนะครับ แมลงมันจะชอบมาเล่น โดยธรรมชาตินะครับ มันดึงดูดแมลงได้สีเหลืองนะครับ สำหรับลูกนี้เนี่ย ไม่ได้ผสมนะครับ เช้าวันนั้นเนี่ยรีบไปทำธุระ ไม่ได้ผสม มันปรากฏว่าไม่ติดเลยนะ มันก็จะเหี่ยว ก็จะร่วงไปโดยธรรมชาติ สำหรับลูกที่ไม่ติด สำหรับลูกที่ติดแล้ว ผมจะทำให้ดูข้างล่างซุ้มนะครับเนี่ย ซุ้มเอาไม้ไผ่มาพาดนะครับ ลักษณะเป็นซุ้ม แล้วก็เป็นทำข้างล่างก็ทำเป็นที่พักผ่อนนะครับ ก็เชิญชมผลงานของเรานะครับ อันนี้ก็ข้อดีของการทำซุ้มนะครับ การบริหารจัดการจะง่ายนะฮะ การช่วยให้เขาขึ้นไต่ขึ้นซุ้มนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยก็มันจะไต่ไปกับตามพื้นนะฮะ ก็กระจายกระจายไป ก็ยากในการดูแลรักษา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ